ณ หมู่บ้านเล็กกลางหุบเขาเขียวขจี ท่ามกลางสายหมอกบางยามเช้า มีชายหนุ่มชื่อปิง ผู้เป็นชาวนาธรรมดา อาศัยอยู่กับแม่ชราในกระท่อมปลายนา ถึงแม้จะยากจนแต่ปิงก็มีน้ำใจ ซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง จนเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน ขณะเดียวกัน นวล บุตรสาวคนเดียวของคหบดีผู้มั่งคั่ง งดงามดั่งจันเพ็ญเป็นหญิงใจดี อ่อนโยน และรักในธรรมชาติ ทั้งคู่พบกันครั้งแรกในยามที่ปิงช่วยเหลือนวลจากควายหลุดกลางทุ่งนา และจากวันนั้น หัวใจของทั้งสองก็เริ่มเรียนรู้ภาษาของกันและกัน ใต้แสงจันทร์และเสียงลมพัดผ่านรวงข้าว ความรักของทั้งสองผลิบาน โดยไม่มีใครห้ามได้ นอกจากกำแพงของชนชั้นฐานะ ครอบครัวของนวล โดยเฉพาะบิดาของนาง ไม่อาจยอมให้ลูกสาวสืบเชื้อสายผู้ดีไปแต่งกับชายชาวนา จึงสั่งห้ามนางพบกับปิงโดยเด็ดขาด แต่หัวใจยิ่งห้ามก็ยิ่งผูกพัน
เจ้ารู้หรือไม่ ข้าจะยอมเป็นทุกอย่าง เป็นควายไถนา เป็นคนตักน้ำ เป็นเงาของเจ้า ถ้าเพียงแค่ได้ยืนข้างเจ้าในทุกวันของชีวิต
แม้โลกทั้งใบจะห้าม แม้ข้อแม่จะขวาง ข้าก็จะขอเดินไปกับเจ้าปิง แม้จะต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่ข้าเคยมี ข้าก็ยอม
ปิงยิ้มเศร้า เจ้าไม่กลัวหรือ หากทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยหนามและความลำบาก
น้ำใดก็ไม่เจ็บ เข้าหัวใจที่พรากจากเจ้า
ใต้ร่มไทรใหญ่ ริมลำธารที่เคยเป็นที่นัดพบลับของปิงและนวลกลายเป็นสถานที่แห่งหยาดน้ำตาในวันนี้ ข่าวร้ายเหมือนลมหนาวพัดกระหน่ำใจ เมื่อพ่อแม่นวลตัดสินใจมั่นนางให้แก่ขุนนางผู้มั่งคั่งจากเมืองหลวง เพื่อหวังยกฐานะของครอบครัวให้สูงขึ้น นวลร้องไห้จนดวงตาแดงช้ำ ขณะที่ปิงเงียบงัน น้ำเสียงของนางสั่นระริกท่ามกลางเสียงใบไทรที่ไหวเอน ต้นไทรเคยเป็นพยานแห่งความสุข บัดนี้กลายเป็นพยานแห่งความเศร้า แต่ในความเศร้านั้น ปิงกลับกุมมือนวลแน่นแอบอก เขาไม่ได้เอ่ยปลอบด้วยคำหวานใดๆ มีเพียงสายตาแน่วแน่ และคำมั่นที่เขาเอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่น
นวล เสียงสะอื้นเจือด้วยความเจ็บปวด พ่อข้า ท่านจะให้ข้าแต่งกับขุนนางผู้นั้น ข้าไม่รู้จักเขา ข้าไม่รักเขา ปิง เสียงเบาแต่มั่นคง แล้วใจเจ้าละนวล มันยังอยู่กับข้าไหม นวล เงยหน้าทั้งน้ำตา อยู่ อยู่ทุกลมหายใจ ข้าคิดถึงแต่เจ้าแม้ยามหลับตา ปิง จับมือนางแน่นขึ้น งั้นจงหนีไปกับข้า ป่าเขาอาจโหดร้าย แต่ไม่มีใครพรากเจ้าไปจากข้าได้ที่นั่น นวลเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าทั้งน้ำตา ได้ ข้ายอมละทิ้งทุกอย่าง ยกเว้นเจ้า เงาไทรทอดยาวลงบนผืนดิน เหมือนจะโอบกอดทั้งสองไว้เป็นคำสัญญา
คืนเดือนมืดมาเยือนหมู่บ้าน เงียบงันยิ่งกว่าทุกคืน ราวกับธรรมชาติเองก็รับรู้ถึงความลับที่กำลังเกิดขึ้นในเงาไม้ ภายใต้เงาจันทร์ที่ยังไม่เต็มดวง ปิงและนวลแอบออกจากหมู่บ้าน โดยมีเพียงดวงใจและความกล้าเป็นเพื่อน ปิงพานวลขึ้นหลังควายที่เขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ยังเล็ก ขี่ลัดเลาะไปตามเส้นทางลำธารเก่า ผ่านทุ่งหญ้า ป่าไผ่ และลำเนาไพรที่ไม่คุ้นตา แต่กลับอบอุ่นราวกับอ้อมกอดของอิสรภาพ เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ เสียงจิ้งหรีดขับกล่อม และลมหายใจแผ่วเบาของนวลที่ซบอยู่บนหลังเขา เป็นบทเพลงเดียวในค่ำคืนนั้น
ข้ายังไม่อยากเชื่อเลย ว่าเรากำลังจะทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง
ข้าไม่ได้ทิ้งอะไรเลย เจ้าคือทั้งหมดของข้า
แล้วถ้าพวกเขาตามเราทันล่ะ
ข้าจะพาเจ้าหนีไปให้ไกล ไกลจนไม่มีใครเอื้อมถึงหัวใจของเราได้อีก หากต้องอยู่กับเจ้าท่ามกลางป่าเขา แม้จะลำบากสักเพียงใด ข้าก็ยอม
ในความมืดมิดนี้ข้ารู้สึกปลอดภัย เพราะเจ้าคือแสงเดียวของข้า
เสียงฝีเท้าหนักๆดังแว่วมาแต่ไกล ปะปนกับเสียงตะโกนโกรธเกรี้ยวของเหล่าชาวบ้าน ที่ออกตามหานวล โดยมีพ่อแม่นางเป็นผู้นำ แสงไฟจากคบเพลิงสว่างวาบท่ามกลางความมืด ราวกับแสงอำมหิตของโชคชะตา ที่ตามล่าหัวใจอันเปราะบางของทั้งสอง ปิงกับนวลวิ่งหนีตะกุกตะกักผ่านป่า ฝ่าดงไม้หนาม ขณะที่เสียงผู้คนใกล้เข้ามาทุกขณะ แล้วพวกเขาก็มาถึง ริมหน้าผาสูงชัน ที่เบื้องล่างคือลำธารเชี่ยวกราก เสียงน้ำซัดกระแทกโขดหินกึกก้องดั่งเสียงร่ำไห้ของฟ้า เบื้องหลังคือไฟจากคบเพลิง เบื้องหน้าคือเหวลึกและน้ำเชี่ยว ไม่มีทางเลือกอีกต่อไป ใต้แสงจันทร์อันสีเสียว ปิงกุมมือนวลแน่น แล้วหันไปมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาเขาไม่สั่นไหว ดวงตาเธอไม่หลบเลี่ยง ไม่มีถ้อยคำใดจำเป็นอีกแล้ว นอกจากความรักที่แน่นแฟ้นในใจทั้งสอง
ชาวบ้านตะโกน ส่งนวลกลับมา อย่าทำให้ตนเองเดือดร้อน ปิงตะโกนตอบ เรารักกัน ไม่ต้องการอะไรจากท่านทั้งนั้น นวล ปิง ข้ากลัว
เสียงตะโกนไล่หลังยังไม่ทันเงียบ ร่างของปิงและนวลยืนอยู่ริมหน้าผา ริมลำธารสายใหญ่ที่ไหลเชี่ยว ราวกับโกรธเกรี้ยวกับโลกทั้งใบ นวลก้าวถอยหลังโดยไม่ทันระวัง เธอเหยียบหินเปียกจนเสียหลัก และทันใดนั้น ร่างของเธอก็ร่วงหล่นลงสู่เบื้องล่าง เสียงกรีดร้องของปิงดังฉีกกลางผืนป่า เขากระโจนคว้ามือเธอไว้ แต่ไม่ทัน ปลายนิ้วทั้งสองสัมผัสกันเพียงครู่เดียว ก่อนที่กระแสน้ำเชี่ยวจะพรากพวกเขาออกจากกัน โดยไม่ลังเลแม้เพียงชั่วลมหายใจ ปิงกระโดดตามลงไป เสียงซู่ซ่าของน้ำดังกลบทุกเสียง ความเงียบเข้าครอบงำในชั่ววินาที และทุกอย่างก็หายไปพร้อมกัน ใต้สายน้ำเยือกเย็น ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจที่แตกสลาย
ปิง ระวังข้างหลังค่ะ เสียงลื่นและกรีดร้องแผ่วเพลา ปิง ตะโกนลั่น ร่างพุ่งไปข้างหน้า นวล ไม่ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไป มือทั้งสองแตะกันในอากาศครู่หนึ่ง ก่อนหลุดจากกัน นวล เสียงสั่น เงยหน้าขึ้นมองปิงขณะจมลง อย่าตามมา เจ้าต้องอยู่รอด ปิง พูดเสียงเบาแต่มั่นคง ขณะตัดสินใจกระโดด ไม่มีเจ้าก็ไม่มีข้า โลกนี้ไม่มีความหมายอีกแล้ว เสียงสายน้ำโถมกระแทกดังลั่น และทุกอย่างเกลื่อนหายไปในความมืดเย็นของสายน้ำ
วันต่อมา ทั้งหมู่บ้านต่างออกตามหา แต่ไม่พบศพ มีเพียงกระแสน้ำที่ไหลไม่หยุด ตรงจุดที่ทั้งคู่หายไป ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า ดวงวิญญาณทั้งสอง กลายเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงผืนแผ่นดิน ผู้คนจึงเรียกแม่น้ำนั้นว่า แม่น้ำปิง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งรักแท้ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโลก แม้เนื้อกายจะจมหาย แต่รักนั้นกลับแปลเป็นสายน้ำใส ที่ไหลไม่มีวันสิ้นสุด คือแม่น้ำปิง ที่ยังคงบอกเล่าเรื่องรักนิรันดร์ของปิงและนวลจวบจนวันนี้